ไข่มุกจะไล่แบบเร็วๆตะกร้าหนึ่งให้ดูก่อนนะ ผ้าลายเรียบนะคะ ไม่มีลวดลาย สี charcoal ค่ะ หรือว่าสีดำ อันนี้ดำสนิทเลยนะคะ น้ำตาลอมเทา ประมาณนี้น้ำตาลเทาสีคล้ายๆกับหาดทราย เหมือนนอนเอนกายอยู่บนชายหาด สีเทาลอฟหรือเทาเข้ม สีนี้คือสีที่ไข่มุกปูอยู่ตอนนี้ค่ะ ไข่มุกใช้นอนอยู่เหมือนกัน สีเบจค่ะ เนื้ออมชมพูจะเป็นสีออกแชมเปญแบบหวานๆนิดนึงนะ อันนี้สีเทากรีกเทาสว่างติดฟ้านะคะพี่ deep blue ค่ะ deep blue น้ำเงินกรมท่าเข้มนี่สีออโรราชมพูนมค่ะสำหรับสายหวานสายลูกคุณหนู ชื่อว่าสีมิ้นท์นะคะ จะเป็นเขียวพาสเทล สีเนี้ยหลายคนชอบมากเลยเพราะว่ามันดูแล้วสดชื่น ดูสะอาดตา ดูสบายตาเย็นตา คือเขียว emerald หรือว่ามรกต อันนี้จะเป็นเขียวที่ออกไปในทิศทางที่แบบว่าดูหรูหน่อยนะจะไม่ได้ออกเป็นโทนน่ารัก แต่จะออกเป็นโทนเรียบหรู